อ้าว อะไรคืออะไร
กูก็ไม่รู้ว่ามันคือ
เอาเหนียวใครไม่รู้เคยกินไหมนะเอาเหนียว มาจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
มากินน้ำจิ้ม
มึงอยากกินเยอะตา
ทำไมอะเรื่องของกู
รอเดี๋ยวกินไม่หมดแล้วกูลาวเลยกูลาวเลย
ใครกิน
ตัวเดียววะ
กูกินหมดเชื่อกูดิ
กูอยากโล กูยั่วใครหน้ามึงเลยนี่ ตายแล้ว
มาอ้วกใส่หน้ากูทำไมวะ
แล้วอยู่เลยนี่แอบไม่รู้ใครเคยกินหรือเปล่า
แหมโอ้ยมันย้อย
ข้าวเหนียว ราด แกงคั่วกุ้ง ไม่ปนอะไรนะคะปกติเขาจะปนลูกกระถั่วแล้วเสร็จอันนี้ไม่มีลูกถั่ว
อืม
แล้วก็ปนไม่ปนอะไรเลยอืม
ชิมกันว่าอร่อยแค่ไหน ย้อย
เป็นยังไง
อืม
มึงกินได้หมดนะมึงอร่อยนะ รู้สึกยังไง เอาความจริง
อร่อยนะมันมันมันไอ้นี่มันมัน
จริงไหม
ใช่
เออ นุไปในกูโบนุ นุเร็วแต่นุ
อืม
มึงกินยังไงมึงก็ไม่อ้วนนะ
เพราะ
โกเอสกับเลมอนชู
กูไม่หิว
ไอ้นี่กูมีอยู่ได้ดี
เออเนี่ย
ไอ้นี้ตอนกลางคืนค่ะกินลดหน้าท้อง
ลดไขมัน ใช่
แล้วก็เซตนี้ก็คือสิบเม็ด
อย่างละสิบเม็ด
ใช่แล้วก็
เช้าสิบเย็นสิบ
ลดสามถึงสี่โลกินกินไอ้สอง
บางคนที่ไม่ไม่ไม่ดื้อยาห้าโลเลยนะ
กินสองคนนี้ กินสองคนนี้
อืม
<laughs> อร่อยจริง เดี๋ยวกูไม่อยากจบคลิปเลยพอจบคลิปแล้วมึงยื่นให้กู กูไม่จบกูอยู่ยืนมานี่แหละกูตายไปนี่แหละมึงกินไปเลย
รีบจบเลย
ไม่ ถ้าทุกคนนะอันนี้จะบอกให้นะว่าถ้าเกิด
กูขอร้อง
ไม่ ถ้ามึงกินให้ตายไปเลยให้ติดคอไปเลยกูไม่หยุดกูไม่หยุดเรื่อยไรหน้าที่เลย กูทำสิบสิบนาทีเดี๋ยวนี้กินไปเลย
เลิกอ่ะ
ไม่ กูไม่มีทาง เดี๋ยวพอถ่ายรูปเสร็จน้องทีนปุ๊บปั๊บมันยื่นให้กูเอามึงเอาไปกินเร็วแบบนี้เลยมึงเชื่อกูเลย กูไม่มีทางที่จะไอ้นี่ กินไปเลยกินไปเลย
ยังไม่จบดิพี่หยก
ไม่จบ
รู้แล้วหมดแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่จบยังไม่จบ
พี่หยก
อ่าเดี๋ยวกูให้มึงดู
นานแล้วจริง
ไม่จบดีนี้ทุกคน ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบเนี่ยคน
ไม่เชื่อ
คนเม้นมาแล้วนี่ว่า Areeya สวยจังเอาเร็ว
พี่หยก
จริง สับสับสับฟีดเร็ว
พี่หยกเลยเอาดักว่า
ไม่จริงๆ
มึงสามชั่วโมงอะบักควาย
เอาไอ้มีจบแล้วยังมาเลยดอมเลยนี่ไอ้มี
จบแล้วนะ
ไม่จบที
เอากิน
เอาอีสัตว์
บักควายขี้หกเสียอย่างไร